เฮ้ย
ไม่เกี่ยวอ่ะมันมีได้ทั่วแมป
ออม ออม
อืม
DMR มีกี่แม็ก
อะไร 4แม็ก
ไอ้เหี้ยกูเสียดายกระสุนว่ะ
ไอ้เหี้ยเยอะชิบหายเลย
เออเชื่อกูตา M4 อะใช้ดี
ไป
ดังไหมเหรอ
ถามบอสดิ
ใช้
M4 ใช้มันก็ดังแต่มันดังไม่มาก
มีสโคปด้วยยิงง่าย
เออยิงง่ายมีสโคป
มีดอทอะ ติดดอท
ปืนกูนี่ยิงยากนะเนี่ยแต่
เออปืนติดดอทละ
ปืน
เสียกูเลยเก็บ
เออเออเจมปืนไม่ถีบด้วยปืนคุมเป้าง่าย
อยู่ได้ snipe มากกว่านะ snipe นัดเดียวจอด
ถีแบบ จอดต้องลงว่ะ
ไม่จอดไอ้สัตว์ไม่ต้องจอดเลยไม่ต้องจอด
นัดเดียวจอด
ไอ้เหี้ยยังไม่นัดเดียวทียังจอดไม่ได้
แล้วกูลงไปยิงสักนัดป่ะ
โอ้แล้วลูกซอง
ก็กูเห็น
เอาลูกซองใส่รถมายัง
เมื่อกี้พวกมึงเล่น เล่นยิงแข่งกันยิงปืนว่าใครยิงเบาที่สุดกูก็เลยลงแข่งบ้างปืนกูออกจะเบา
ไอ้เดี๋ยว ยังไม่ได้ลองปืนใหม่แต่ว่า แต่ไปลองที่แอร์ฟิลเดี๋ยวา
กูฟังของวินอะมันจะเอ็กโคเสียงในเกมอะตอนกูยิง
ไปแอร์ฟิลดีกว่า
DMR โอ้โหเสียงโคตรกระหึ่มเลย
<chuckles> เปี้ยง
ไอ้รถไหลรถไหล
ผมถอย
ถอยอะ
นึกว่ารถไหล
อุ้ยถอยรั้ว
อ้าวเจ๊งเลยมึง
จบ
ไม่เป็นไร
ค่าเสียหาย
ไปรอมีเยอะไหมเหรอ
เอ้ยกลับเอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งลองกลับไปบ้านที่บอกว่าเข้าได้ไหม
บ้านอะไร
โอ้ไกลเลยนะ สีส้ม
เปลืองไม่ต้องหรอกไม่ต้อง
บ้าน
เอองั้นก็ไปเลยก็ได้ไป
บ้านสีส้มเหรอ
เฮ้ยมีซูเปอร์มีซูเปอร์ไปไหม
ไปไป
ไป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 
โอเคเดี๋ยววนรถไป
อ๋อระวังไงซูเปอร์ นั่นแหละ
ไหนวะ
บ่อน้ำครับบ่อน้ำใครจะแวะอ๋อ
ใกล้ๆกับสุสานอะ ซูเปอร์
ใครจะแวะกรอกน้ำครับใครจะแวะกรอกน้ำ
ไม่แวะไม่แวะ
แม่กรอกแล้ว
เดี๋ยวพาไปเกาะถึงที่
เดี๋ยวค่อยกรอกเดี๋ยวค่อยตอนไปค่อยกรอกก็ได้
โอ้ยบ้านสุขสันต์ตอนเล่น DayZ แรกๆบ้านนี่คือบ้านสวรรค์เลย
เออ เฮ้ยแต่ว่าตอนนี้รถคือสวรรค์นะเว้ย
อ่า ไปไม่ได้
ไปไม่ได้อ้อมอ้อมอ้อม
สวัสดีครับเคาน์เตอร์
วิ่ง เอ้ยเอาไป
อ้อมไปอ้อมไปคุ้มกว่า
อ้อมทางซ้ายก็ได้อ้อมทางซ้ายทางซ้ายทางซ้าย
โอ้
ทางซ้ายมันไปยากทางแคบ
งั้นทางขวาก็ไปยากไม่ใช่เหรอ
ง่ายทางมันกว้าง
ผมมันกว้างกว่า
โอเค
นั่นรั้วมันแคบเกิน
ไปอีกอะ
โอ้ยโอ้ยรถดิฟรถดิฟ
โทษที จอดข้างหลังเลยเนี่ย
นี่ไงจอดเลยก็ได้
จอดหลังร้านเนี่ยจอดหลังร้านนี่แหละ
แจ่มเลย เฮ้ยเฮ้ยรั้ว
เฮ้ยโดน
โอ้พัง
รั้วรั้ว
จิ้มรั้วมองไม่เห็นโอ้
พังไหมเนี่ย
ปั๊มคิวป่ะปั๊มคิวป่ะ
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
โอ้ขนาดเดินยัง
โอ้ใจเย็นใจเย็น
เห็น
มีทางเข้าให้เข้ากันเลยเดียว
ดับรถยัง
เฮ้ยแต่ของไม่เกิดว่ะ
โอ้ ยของบ้า
ของไม่เกิดทีของไม่เกิดที
โหของเต็มเลย
ของบานเลยมึง
อุ้ย
โอ้
อาหารว่าง
แหลกเลยเนี่ย
โห เฟดเฟ่เลยมึงเอ้ย
เข้ามาแหลกเลยเนี่ย
อาหารว่างเฮียมีแต่อาหารว่างอร่อยเลยมึง
อาหารว่าง ออกไปข้างนอกก่อนไป
กระเป๋าว่าง
เฟดเฟ่เลย
กระสุนว่าง มีแต่ตลับไม่มีกระสุน
เฟดเฟ่
เฮ้ยซอมบี้เห็นซอมบี้เห็น
อย่างนี้นะ เฮ้ยมาขอลองปืนหน่อยดิ
โอ้โห
เชิญครับ
มาแล้วมาแล้วละ
โอ้ใครยิงกระจกแตกหมดเลย
โอ้โห
ใครวะใครยิงกระจกเนี่ย
กูยิงโดนมั้งช่างแม่งก่อน
คุณวินครับยังอยู่ในรถเหรอครับ
ครับกำลัง
ไปไปของไม่เกิด
ตั้ง
ของไม่เกิดก็ไป
ตั้งหลัก
ไป
เดี๋ยวจะรอก่อนไหม
ป่ะ
เดี๋ยวจะไปเลยก็ได้
ไม่เดินสำรวจเดินสำรวจป่ะยังไง
ออมมึงไปนั่งข้างๆเลยออม
จะไปเลยก็ได้ไป
ไอ้เฮียกูขึ้นก่อน
ครบยังครับ
ของไม่เกิดก็ไม่ต้องรอแล้วเกลียดรอ
ครบละครบละครบละป่ะ
ขี้เกียจรอเลยเหรอ
อืม จะรอล่ะจะรอก็แล้วแต่วนมาก็ได้
เฮ้ยแล้วชุดมึงเจอจากไหนวะบอส ไอ้บอสเออ
โรงเรียน
มีชุดเหรอ
โรงเรียน
ของเรา
โรงเรียนที่อิเล็กโตร
นั่น
ไม่เหรอที่เราไปชน
เชโนเชโนเชโน
เออโรงเรียนที่เชอร์โนกูคนเจอชุดนั้นอะกูใส่ให้ดูแต่ว่าตอนนั้นมันเก็บของไม่ได้กูเลยให้บอสแทน
แล้วอ้อมก็เจอชุดหัวรองทรง
ลองส่ง
ลองส่งใช่แล้วครับ
รอเลย
ใส่แล้วหล่อเป็นหัวหน้าทีมเลย
โอ้ไปได้ป่ะเนี่ย
หัวถนนหนทาง
เข้าเมืองนี่ไม่อย่าเอารถเข้าดีกว่ามั้งเฮ้ย มันขับยาก
ให้เอาเรือเข้าใช่ไหม
เอาฮอเข้าเลยก็ได้งั้น
เออ
เออเอาเครื่องบินเอาเครื่องบิน landing จอดเลย
โอ้โห
แล้วจะจอดยังไงวะ
เออจอดทางถนนเนาะ
จะแวะไหมครับบ่อน้ำ
ไม่
ไม่มีกระป๋องน้ำแล้วดับไปแล้ว
แวะ กูมีหน้ากระป๋องน้ำแต่เต็ม
กินดิ
ไม่ต้องหรอกยังไม่แดงเลยยังไม่ส้มเลยเนี่ยยังเขียวอยู่
เอ้ยเดี๋ยวมาเป็นคนรัก stream
เออ
เยสซอมบี้ถือปืนอะไรครับเนี่ย
หืม
มีไฟฉายด้วยมั้ง
มี
แล้วสไนอ่ะสไนเก็บไว้บนรถอ่ะ
ข้างในอะไรอ่ะ
สไน เอ็มเอ็ม14 อ่ะอันเก่าอ่ะ
ไอ ไอออมถืออยู่
เหรอ
อืม
อ่ะแล้วไอ้เนี่ย อ้าวงงเลยจะถามอะไร
<laughs> อะไรอ่ะ
แล้วเออลูกซองอ่ะได้เก็บมาป่ะโบ๊ท
ไม่ได้
เอ้า ไม่เก็บมา
เดี๋ยวก็ไปแอร์ฟิลด์อะ
เออนะ
น่าจะน่าจะเก็บไว้ก่อนสักปืนหนึ่งไว้ เพราะมันมีดับต้องสองเต็นท์ลูกซอง
คาบานิโน่เหรอ
ใจเย็นใจเย็น
เกาะ เมืองอะไรวะ โอ้แอร์ไฟอยู่ใกล้ๆเอง
เลี้ยวขวาไปก็ถึง
เออ
แต่ทางมัน
ไปทางถนนใหญ่ดีกว่าไหม
เนี่ย
แผ่นใหญ่สดเกิน
คนไอ้ฝรั่งกี่คนวะบอสดูดิ
หนึ่ง สองคน
น้อยฝรั่ง
สองคน ปรากฏว่าไปแอร์ฟิลด์ตายยกยายกทีมเลย
อืม
โหแม่งพูดมีรถไฟเลยเฮีย แต่รถไฟวิ่งได้เลย
<laughs>
ต้องให้แปลวะเนี่ย
ไปดิ
ออมบอกไปดิออม
มันแปลว่าอะไรวะ
หากรถไฟวิ่งได้อะ พูดเป็นไร
ฮะ
รถไฟวิ่งได้นี่พูดเป็นไร
ฮะ
พอพอพอเลย
<laughs>
อย่างนี้มึงเล่นมุกรถไฟมึงไม่เล่นมุกนี้ดีกว่าวะเจออย่างนี้เข็มขัดสั้นเลย
คาดไม่ถึง
รถไฟก็พูดเป็นรางไงโถเอ้ย
มึงก็บอกมาพูดเป็นถนนรถไฟเลย
ก็บอกว่ารถไฟวิ่งได้
ไม่ก็ บอกว่าพูดเป็นสรรพนามถนนรถไฟเลย
ก็บอกว่ารถไฟวิ่งได้
รถไฟวิ่งได้กูพูดรถไฟ
อ๋อ
รถไฟมีล้อรถไฟขับเคลื่อนได้รถไฟไฟไม่ดับ
อ่าแล้วมันวิ่งได้ป่ะถ้าไม่มีราง
<laughs> เออลาง
พอเลิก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 
ลางเหรอ
มุกไม่รับ
ลาง นี่เข้าใจ get
พูดเป็นลางเย้
เอ้ยคุยเอาค่ะ
พูดเป็นรถไฟที่ง่ายพูดเป็นรางเออเจ๋งว่ะ
แม่ง
อ่ะเบ๊เบ๊ลงไปเปิดประตูดิ
แม่ง เข็มขัดสั้นเลย
ใครรู้ว่าเป็นเบ๊ลงไปเปิดประตูเออ
เอากูเปิดเองก็ได้กูเปิดเอง อ๋อไอออมเปิดได้ไหมอ่ะโอเคเปิดประตูออม
อ่าเปิดสองข้างดิ
เออ
เดี๋ยวโดนประตูหนีบตาย เอ้า
อ้าวปิดประตูไหม
อ๋อ
เอ้า
เอา
ไม่ได้เรื่องเลยหลบดิ
เปิดแล้ว
โอ้สุดยอดเลยพวกมึง
เอ้าเดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวโดนประตู
กระเด็น
สนุกสนุกสนุก
ดิบหนีบตาย
เฮ้ย
เอ้ยยังที่กันแล้วเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ยไปที่อื่นยังไงวะ
ไอชุด ไอชุดลากหญ้า
อ่าได้ได้
เอ้ย ฟิกดฟิกดฟิกดฟิก โอ้ยเกือบ
ด่าจะเสียเลยชุดลักยา
ไม่เป็นไรฮะ ชุดไม้กวาดไป
อ้าวไปนั่งหลังหมดเลย
อะ
โชเฟอร์เหงา
อะไรครับมึงเนี่ย อะไรของมึงเนี่ย พอกูไปพอกูมามึงก็มานะ
แหมพูดมากไอชุดลากหญ้า
เอาไปแอบในป่าก่อนไหม
แอบในโดม
ขับ ขับไปเลย
สดสด
เออ
โอ้สด
กลัวอะไรวะถ้ามีคนยิงก็ลงไปบู
แต่มันกระตุก
วันแล้ว
ไปวันดิ
airfield กู frame rate ตกมาที่17ละ
โห27เรายังลื่นอยู่เลย
17ด้วย21ละ22ละ
ว่าของยังไม่เกิดแน่เลยวะ
ขับเล่นสักรอบสองรอบไป
ยังไม่เกิดเว้ย
โอ
ยังไม่เกิดยังไม่เกิด
โอ้
้ย
ยังไม่เกิดของยังไม่เกิดจริง
โหโห ดี
ยังไม่เกิดเกิดยังไม่เกิด
แล้วขับเล่นอีก
ออกขับไปข้างนอกก่อนไหม ขับรอบ
ขับวน
ขับเล่นกันก็ได้
ขับวนรันเวย์เออ
รันเวย์อะขับวนรันเวย์
ขับวนเลย
ไปเดี๋ยวขับวนเล่นกัน
เฮ้ยอีกทางนึงก็ได้นะเออทางนี้ก็ได้
ทางหนึ่งอะทางหนึ่งก็ได้
จะ ได้ไปอีกทางนึงจะไปดูฮอด้วย
โอ้
ขับให้มันตรงเลนดีครับ
เออ
เออไอตรงบุกไอตรงเนี่ยผ่านเนินนู้นเข้าไปกูไอ้โบ๊ทเจอจุด crash site
เออพวกกูบอกแล้วไม่เหรอเออตรงผ่านตรงเนี้ยไปดูปะ
ตรงไหน
ก็เจอแค่ซ้ายเนี่ย จอดกันจอดกันจอดกัน
ด้วยเหรอ
ข้ามเนินตรงนู้นจะเจอจุด
นี่
โอ้ย drift โอ้โห
crash site คราวก่อนแต่ว่าไม่รู้รอบนี้มี
drift
โอ้ยรถดิฟด้วย
เมื่อกี้เห็น drift ว่ะ
ดี
ขับดีเลย
crash site เป็นไงวะออม
มีมีคัสไซด์ด้วยเหรอ
ไป crash site คืออะไรวะ
ฮอตกไหม
ฮอตก
โอ้พูดภาษาอังกฤษทำไมวะพูดภาษาไทยก็ได้ว่าคอตก
รู้ได้ไงว่า มึงรู้ได้ไงว่ามี
ก็
เห็นแล้วเหรอ
กับตอนเล่นกันตอนที่มึงไม่อยู่ไม่รู้ไปไหนตอนนั้น
เฮ้ยเจอเครื่องบินเครื่องบินในโดมสามอ่ะ
ใช่เหรอ
เครื่องบินที่มันวิ่งลง
โอ้ไม่ยากเลยเราหาฮอเดียว
ไอ้เครื่องบินนั่นตั้งแต่แอร์ฟิวครั้งแรกที่มาแล้วมั้ง
เออ
เห็นแม่งจอดอย่างนั้นอยู่นั่นแหละ
มันนั่งได้น้อยด้วย
แวะข้างหน้าไหมเผื่อมีน้ำมัน
เกิดหรือยัง
ไม่รู้นะ อุ้ยเจอฮอตก
นะ
ไหน
ไปเดี๋ยวพาไปฮะ
ไปเลยไปฮอตก
โอ้ย
โอ้ drift drift drift
โอ้ยโอ้ย
อาจจะเจอ sniper ก็เป็นได้
ไอเนี่ยออม กูไปดูคลิป
โอ้โ
โอ้ย
ดิฟ
ห
ดิฟดิฟ
สุดยอดอ่ะโอ้โห
ทำไมโชเฟอร์มันไฟแรงอย่างวะ
โอเคไปฮอตก
ไหนฮอตกวะเนี่ย
นี่โอ้โหสุดยอดดิฟ
นี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดิฟมากอ๋อโหตาดีจังวะ
โอ้เพิ่งเห็น
อ่าน
ขับเข้าไปใกล้ๆเลย
ขนาด ขนาดอยู่ใกล้ๆยังมองไม่เห็นเลยจุดฮอตก เฮ้ยเตรียมเปิดศึกเตรียมเปิดศึกซอมบี้มาแน่
สัตว์อีเจ็คอีเจ็ค เอ้ยเดี๋ยว
เกียร์สามก็พอ
เฮ้ยเฮ้ย
กูเปิดวุ้นหลักก่อน
เฮ้ยเฮ้ยบัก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 เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยตาย
อ้าวเป็นไรเป็นไร
เฮ้ยมันบักเมื่อกี้มันบัก
เฮ้ยโหเจอ100 นัด
นะครับ
เอ้ยเอ้ยช่วยก่อนจะตายจะตายแล้วจะตายแล้ว
ไหนออมอยู่ไหน
โอ้เลือดหมื่นกว่า
โอ้
ทันมันก่อน
เดี๋ยวกูฮิวให้เดี๋ยวกูฮิวให้
เฮ้ย เอ้ยมันเอ้ยไม่ได้ทำอะไรผิดเอ้ยเอา
ออมเลือดเหลือเท่าไหร่ออม
อะไรวะ จุด หมื่นกว่า
ให้กูฮิวไหมไม่ต้องนะ
เฮ้ยพี่
เฮ้ยลืมไปน่าจะให้โบทยิงเฮ้ยขอดี100
เออ
นัดอะ100 นัดขอได้ไหม
เอาไปเอาไปเอาไป
อะไรปืนอะไรวะ
100 นัด
ยังไงลอยน้ำ แล้วมึงเอาปืนมึงอะ
เฮ้ยมี DMR เว้ย
ใส่ไว้บนรถ
DMR อีกแล้ว
ปืนหรือกระสุน
โอ้โห ไอ้เหี้ย
ปืนดิทั้งปืนอ่ะ
ปืน
เฮ้ยกูเจอปืนเฮ้ยเจอปืน100
เฮ้ยขอ100 นัดขอ100
นัดว่ะ
นัดขอ M249 ดิ
เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปมาเอาดิวิ่งไปไหนวะ
เฮ้ยหรือเอา
เฮ้ย
DM หรือเอา DMR ดีวะ
กล่อง กล่องพยาบาลมาไงวะเนี่ย
เอาร้อยนัดเอาร้อยนัดบอสร้อยนัดหายากกว่า
DMR ไม่ใช้อะไม่ใช้ตอนไหน
ขอ100 นัดครับ
เอ้ยเมื่อกี้พูดจริงนะจุพอกด eject แล้วจอดแล้วอะพอลงมาจู่ๆตัวละครบินบินแล้วล่วงลงมา
เฮ้ยเจอกล่องพยาบาลครับ
ไหนอะเอ้ยกล่องพยาบาล
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เอ้ยมาไงวะเออ
ไม่รู้
พอดีเลย
ไม่รู้มาไง
จะเอาไว้นี่อยู่จะเอาถุงเลือด
M203 สโมก โอ้ย100 นัดเว้ยเจอ100 นัด
จะเอาถุงเลือดอยู่
เอ้ย ตัวกูน่าจะใช้สักไหนนะ
ไหนร้อยนัดวะใครถือร้อยนัดไปแล้ว
เอาเวลาอาจจะใช้ DMR
ไม่เอาไม่เอา ดูเฉยๆใช้เอ็ม
บอสเอาเปล่า
DMR
เอาเปล่า
เอาใส่ไว้ในรถเลยแล้วน็อต
กูเก็บแม่งบนรถอะ
แล้วเดี๋ยวขับรถให้เขาก่อน
<laughs>
เจ
แม่ขับรถให้เขาก่อน
โอ้ยซอมบี้มา หรือเปล่า
เอ้ยกล่องพยาบาลใครมา
ไหน
เสียง
เอาใครกระเป๋าว่างเอ้ยเอาไปเก็บในรถได้เปล่าวะ
นั่นไงค่ะ
เอ้ยเอาถุงเลือดไปเก็บในรถก่อนนะเว้ย
ใคร รถ
ไอเดีย
เก็บแล้ว
มาของกระสุนหน่อย
อยู่ที่เรา
กระสุน
เฮ้ยเล็งไม่เห็นยากใครบอกเล็งยากอ่ะ
อะไร
เอามาตอนยิงตอนยิงตอนยิง
เยี่ยมมาก
ถุงเลือด3ถุงละ
เฮ้ยเฮ้ย
ตอนยิงอากาศเฉย
ตอนเล็งให้ยิงระยะไกลหรือว่าตอนกำลังยิงจะเล็ง
ไป ไป station ห้องควบคุมอะไรไป โหคุ้มเลยเนี่ยเจออนันต์ DMR
เออซอมบี้
ขึ้นดิขึ้นดิ บอสยิงดิ ปืนคลิกเมาส์อ่ะปืนคลิกเมาส์
ให้กูยิงป่ะ
โคตรเงียบ
ยิงโดนพื้น
ในที่สุดโอ้โหแม่งได้คนหลายปืนเลยมาที
ไหนร้อยนัดไหนร้อยนัดไอ้โบ๊ทวะ
คุ้มค่าเลยมั้ง
ไอ้บอสไหนนั่นน่ะ
เออเอ้ยเอ้ย
โอ้โห
ของยังไม่เกิดไม่มีใครมา
อุ้ยอุ้ยขาหักใครวิ่งมาทับ
ใครอ่ะ
อะอยู่ไหน
ไหนไหนไหน
อยู่ไหน
โหขาหัก
กูมี
ไม่มีมอร์ฟีนอ่ะ
มอร์ฟีนอยู่ผมมี
มอร์ฟีน มีมอร์ฟีนมี